เดี๋ยวมันจะขึ้นบันทึกข้างบน อ่า วันนี้นะคะ เราจะมาทำข้อสอบกลางภาคกันนะคะ เราดูทีละข้อค่ะ Choose the correct answer ให้นักเรียนกากบาทข้อหนึ่งถึงข้อสี่เพียงหนึ่งข้อ
งานรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ่ะให้ให้กากบาทเข้าใจไหมข้ออ่าสมมติหนูเลือกข้อไหนหนูก็กาสมมติครูฝ้ายเลือกข้อหนึ่งหนูก็กากบาทหมายเลขหนึ่งตรงหมายเลขนะ กากบาทนะคะอ่ะข้อหนึ่งจุดจุดจุด have you got on morning Monday เขาบอกว่า Math and History เขาพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นพูดถึงวิชาต้องถามว่าคุณเรียนอะไรถูกไหมอะไร ในวันจันทร์ตอนเช้าอะไรคือ what หา what ดิ were were ลงท้ายขึ้นต้นด้วย were ทุกข้อลงท้ายด้วยเธอ เธอ เธอ what
เจอแล้วค่ะ
What
เออไม่ต้องบอกอ่าต่างคนต่างทำ what
ถูกใช่ไหม
were ขึ้นต้นด้วย were ลงท้ายด้วยเธอ เธอ what what ที่แปลว่าอะไรอ่ะ
เฉลยขนาด
อ่ะ ข้อสองจุดจุดจุด Peter he is in the computer room เขาอยู่ที่ห้องคอมพิวเตอร์ ถามสถานที่ไหนต้องใช้คำว่า where ขึ้นต้นด้วย were อีกแล้ว ลงท้ายด้วย a a a were a where a a เห็นยัง กาค่ะ จะเอาหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่กาเพียงหนึ่งข้อนะคะ หนูเลือกอันไหนหนูกาเพียงอันเดียว กาตรงหมายเลขอะค่ะ ตัวตรงหมายเลขที่เขาให้เลือกนะคะ were a where นะคะ แอะแอะตัวหลังนะคะ หมายเลขสามข้อสามนะคะ Have you got science on Friday morning? คุณเรียนวิทยาศาสตร์ในวันศุกร์ตอนเช้าใช่ไหม เขาตอบ yes มาแล้ว yes yes I have ถาม have ต้องตอบ have ไหมถาม have ตอบ have เทียบคำค่ะ yes I have เห็นยังเทียบคำเทียบคำเลยค่ะ เทียบคำเลยค่ะ เทียบยัง
เรียบแล้ว
yes I have เห็น I have ไหมเทียบคำกับที่ครูฝ้ายสีดำเนี่ย หาคำว่า have ไหม h f have อ่ะ
มีสองอันนะ
เออ yes มันตัวแรกมัน I ไง เจอยัง ข้อไหนเป็น I have อ่ะ ข้อไหนขึ้นต้นด้วย I แล้วก็ have อ่ะลองดูนะค่อยๆคิดตามนะ I have ต้องตอบ yes I have นะคะ หา I I ก็คือฉันใช่ไหม have ก็คือใช่ เราเรียนวิทยาศาสตร์ในตอนเช้า ข้อสี่ What subject do you like อ่าพูดถึงวิชาที่เราชอบ คุณชอบวิชาอะไรภาพนี้คือ ภูมิศาสตร์ ใช่ไหม Geography ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรก็พูดไปแล้ว G
โอ
Geography เกเก
สี่
เกอะเกอะ
ง่าย
ข้อนี้ง่ายมาก ง่ายทุกข้อแหละที่ผ่านไปห้าข้อสี่ข้อละ นะคะ ต่อไปข้อห้า How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I go to school by เนี่ยรถสีแดง by อะไร by car ใช่ไหมเคเคคาเคอาคาระวังโดนหลอกนะ เคอา
อื่น
คาดูดีๆ
อีโคแล้วก็ไลท์ไบ
ใครเสร็จข้อห้าแล้วกดห้าค่ะ กดหมายเลขห้าครูฝ้ายหน่อย ใครเสร็จข้อห้ากดหมายเลขห้า
ผมหมายเลขห้าในการพิมพ์ใช่ไหมครับครู
เออ พิมพ์พิมพ์หมายเลขห้า เออ ว่าเสร็จแล้วอ่ะครูฝ้ายอยากดูสัญญาณว่ามันเสร็จจริงไหม มันจะมีแปดคน สามคนละกดห้า สี่คนห้า
คน
ห้าคน อีกสามคนน่ะ อีกสามคนกดห้าด้วย เฮ้ย อีกสามคนใครไม่กดห้าคะหก
หกคน
แล้วใครอีกสองคนครูฝ้ายไม่รู้ว่าเสร็จเจ็ด
เจ็ดคนแล้วค่ะ
เจ็ดแล้วอีกคนหนึ่งค่ะ
ไหนนะ ไหนนะ
มีแปดคนอะ โฟกัส ปอย ใหม่ ฮาว ออม อิง บีบี หอม ชนะ ใครไม่กดห้าคะ
นะหรือเปล่า
ชนะหนูลืมกดป่ะ
ผมครับ
ทำไม
เดี๋ยวนะทำเสร็จหรือยัง
กดหรือยัง เสร็จหรือยังคะ
ถึงข้อห้าหรือยัง
ชนะเจอทำข้อสอบไหมเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
กดข้อห้าสิพิมพ์ข้อห้าสิ
ผมไม่กินครับ
เออ เขาจะดูไงว่ามันพร้อมกันไหมเออ อ่ะ ต่อไปดูข้อหกถึงข้อสิบนะคะ Read the list and choose the correct answer ให้นักเรียนดูข้อหกถึงสิบฟังนะ My name is Paul ฉันชื่อ Paul I am ten years old ฉันอายุสิบขวบ
สิบกว่า
I'm a student at my school ฉันอยู่โรงเรียนสมาย My school uniform is red ชุดเครื่องแบบนักเรียนสีแดง My school start at half past eight eight o'clock นะคะ ก็คือ โรงเรียนของเขาเริ่มเรียนตอนแปดโมงครึ่งนะคะ เริ่มเรียนตอนแปดโมงครึ่งนะคะ We have got assembly พวกเราเนี่ยมีเอ่อ assembly ก็คือมีการประชุม at nine o'clock เออมีการประชุมทุกวันเลยตอนเก้าโมงนะคะ every day I have I study eight subject ฉันเรียน แปด วิชาต่อสัปดาห์ a week My favorite subject are math and English นะคะ วิชาที่ฉันชอบก็คือคณิตศาสตร์และอังกฤษนะคะ บรรทัดล่างเลย math and English ภาพแรกนะ ข้อหนึ่งไอ้ข้อหกนะคะ ข้อแรกนะคะ
โอ้อายู
เออ how old is Paul เขาอายุเท่าไหร่ครูฝ้ายบอก ten ten คือเท่าไหร่ล่ะ เออ คิดเองอ้าวกา ten น่ะ นับนิ้วเลย ใครจำไม่ได้ ใครจำได้ก็ very good เลยง่ายมาก
ครูอ่านครูอ่านไปด้วยหนูหนูเขียนตอบไปด้วยค่ะครูเพราะมันมีนี้หมดเลย
ไป เออ what color พูดถึง color คือพูดถึงสี สีของยูนิฟอร์มอะ What color is Paul school uniform ก็คือฝ้ายบอกไปแล้วก็คือ
ยูนิฟอร์ม
red ใช่ปะหาดิเลอะเลอะ red กาเลยค่ะ The the red เป็นสีแดงใช่ไหมคะ ต่อไป What time does school start ก็คือบอกไปแล้ว half past eight อ่ะ
เอ
half past eight ก็คือแปดโมงเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ
ผมรู้ว่า
บอกไปแล้วนะคะแปดโมงเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ คิดเองนะคะ เดาเองนะคะ half past คือเข็มยาวอยู่เลขหกอ่ะ เลขหกมันกี่นาทีอ่ะไปแล้วอ่ะไปช่วยนะ ให้ช่วยคิดนะ เลขหกกับกี่นาทีคิดเองนะคะ
ว้าว รู้ละ
เออ ต่อไปข้อเก้า How many subject does Paul study?
ฮาร์ฟฮาร์
Paul เนี่ยเรียนกี่วิชาต่อสัปดาห์ eight ใช่ไหม eight subject อ่า eight คือเลขอะไร eight คือเลขอะไรบอกไปแล้วนะคะ เลขคือเลขอะไรนะคะ ต่อไปข้อสิบ What subject does Paul like? Paul ชอบวิชาอะไรมีอยู่สองอันเทียบคำ Math and English เห็นไหมคะ อ่ะ แล้วมาตอบซิเทียบเทียบคำมีข้อหนึ่งที่
เห็นค่ะ ไม่ใช่ English กับ Math เหรอคะ
มันก็อันเดียวกัน มันสลับกันหลอกหนูไง
Math and English.
ข้อเนี้ยในในในบทความมันเป็น Math and English ข้อเนี้ยมันอาจจะสลับเป็น
เห็นแล้ว
English and Math ก็ได้ เข้าใจบ้างมันสลับกัน
ค่ะ
มันหลอกไง เอาหา เทียบคำค่ะ Math and English เนี่ยเห็นไหมเมอะเมอะกับเอเอ English นะคะ
ข้อสิบเอ็ดแล้ว
ข้อไหน อ่ะสิบเอ็ด What your nationality? Nationality คือถามสัญชาติ จะมีข้อหนึ่งที่พูดถึงสัญชาติจีนก็คือ Chinese เชอะเชอะ Chinese เชอะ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 คือ
อ๋อ
C H บอกไปแล้ว ก็คือชอช้างหาสิ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้
Chinese
อันนี้ครูเฉลยเลยเลยไหมคะครู มันมีมันมันมี
ไม่ได้เฉลยอะ พูดให้มันงง
มันมี C H
เดี๋ยวมันไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าเนี่ย พูดขนาดนี้แล้วอะ
มี C H แค่หนึ่งตัวเอง
จำได้
เออใครจำได้ก็คือคนที่เข้าเรียนบ่อยนะคะสิบสอง
เลย
Where are you from? ถามถาม where are you from ก็คือคุณมาจากประเทศไหน ประเทศนะคะ จะมีประเทศเดียวก็คือ Japan ใช่ไหมประเทศญี่ปุ่น Japan นะคะ Japan เจอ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  Japan ต่อไปสิบสาม ตีน่า is from China ตีน่ามาจากประเทศจีน เทียบคำ she จุดจุดจุดเขาก็ต้องสัญชาติอะไร Chinese ใช่ไหมเทียบคำค่ะ ข้อไหนคล้ายคลึงคำที่ครูฝ้ายคุมสีดำมากที่สุด
เสร็จแล้วค่ะ
China กับ Chinese จะเขียนคล้ายๆกันสามตัวหน้าไอ้สี่ตัวหน้าจะเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมอ่า เทียบคำค่ะ เทียบคำจะเอาหนึ่งสองหรือสามหรือสี่เทียบคำนะคะ อย่ามั่วนะ มั่วแล้วเราจะไม่รู้เลยนะคะ ต้องเทียบคำนะคะ คิดไม่ออกเทียบคำข้อนี้เทียบคำสี่ตัวหน้าเหมือนกันอ่ะชัดๆเลยสิบสี่ อ่ะ the flag จุดจุด flag is rectangular อ่ะธงนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เหรอ ธง
white
ของประเทศจีนแน่เลย
it got red circle เออ มีวงสีแดงๆ อยู่ข้างบนเอ่อ อยู่ตรงกลางสีแดง ประเทศจีน จีนคืออะไร China
อืม
เชอะเชอะ
ว่าผมผมเคยเห็นในเวลาพี่ใน YouTube เขาไปกันมันจะมีอันนี้ด้วยครับครู
เออ
ข้อสิบห้าเลยค่ะ
จีนนะคะ เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ใช่จีน ญี่ปุ่น Japan
เออญี่ปุ่นนี่หว่าเจแปนเอ้ย
เออญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น Japan พูดผิด เจอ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  Japan แก้นะสิบสี่ Japan ญี่ปุ่นนะคะเพราะพูดถึงธงที่มีวงกลมสีแดงตรงกลางมันต้อง Japan เพราะว่าจีนมันมีดาวนะคะ จีนจะมีดาวเหมือนรูปข้างบนอ่ะ
เป็นสีแดงเหมือนกัน
เออ เป็นสีแดงเหมือนกันแต่สีแดงเนาะสีแดงจีนจะสีแดงเยอะเลยเนาะเต็มธงอ่ะแต่ญี่ปุ่นจะจะสีแดงน้อย
สิบห้าเลยค่ะ
อ่ะสิบห้า
วงกลม
Where do they work สอนไปแล้ว อะไรเนี่ย คือเขาทำงานที่ไหนทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ shop เออ
Market
เห็นคำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในตัวหลังดูตัวหลัง ข้อไหนอ่านว่าซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
ห้าหรือเปล่าครับครู
เซอะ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 ใครเสร็จแล้วพิมพ์สิบุห้า
ยาวที่ส ด
ใครพิมพ์ใครเสร็จแล้วพิมพ์สิบห้าให้รู้ว่าเสร็จข้อสิบห้าแล้ว หาซูเปอร์มาร์เก็ตให้เจอคำนี้easy มากเลยเพราะเรียนไปหลายรอบแล้วอ่ะกี่คนละสองคนสามคนสี่คนห้า
สี่คน
ห้าแล้วค่ะ
ห้าคนหก
หก เจ็ด
เจ็ดใครอีกคนหนึ่งอ่ะแปดอ่ะ
แปดแล้ว
อ่ะหอมแล้วนะคะ ข้อสิบแปดนะคะสิบแปดนะคะ จุดจุด sausage hot dog and milk พูดถึงอาหาร
สิบแปดหรือสิบหกครับครูสิบหก
สิบสิบหกหายไปไหนคะครู
แค่สิบหกนะครูพูดครูฝ้ายพูดอะไรอ่ะ
ครูบอกว่าสิบแปด
เพื่อว่าสิบแปด
ครูบอกว่าสิบแปด
อ่ะพิมพ์ผิดอ่ะสิบหกสิบหกอย่าสงสัยย้ายถึงข้อนั้นเร็ว
ครับ
sausage hot dog and milk ไส้กรอกไส้กรอกแล้วก็ขนมปังประกบไส้ไส้กรอกใช่ไหมฮอทดอกแล้วก็ milk นม เป็นอาหารพูดถึงอาหารก็คืออาหารเช้า อาหารมื้อเช้าคือ breakfast What's your breakfast เห็นยัง breakfast
เจอแล้วค่ะ
อาหารเช้าของคุณคืออะไร เบอร์เบอร์หาคำว่าเบอร์เบอร์นี่ดูตัวหลัง เบอร์เบอร์ breakfast ต้องโดนหลอกนะ
เวฟ
หาเบอร์เบอร์ตัวหลังที่ครูฝ้ายคุมสีดำเนี่ย เบอร์เบอร์เทียบตัวหลัง เบอร์เบอร์ breakfast What's your breakfast อาหารเช้าของคุณคืออะไร
เวฟฝัด
ข้อที่สิบเจ็ด she drink เขาดื่ม จะต้องดื่ม จะต้องเป็นของเหลวที่ดื่มใช่ไหมน้ำอะไรอย่างเงี้ย มี grapes cereal cookie orange juice เลือกมาหนึ่งข้อจะต้องดื่มอะไร
เป็นน้ำใช่ไหมคะ
ดื่มองุ่นหรือเปล่า
ดื่มโค้ก
grapes cereal cookie orange juice นึกว่าดื่มอะไร
ไม่
คิดว่าดื่มอะไรตอบค่ะ ตอบกาเลยค่ะ
พูดอีท
สิบแปด My favorite food is อาหารที่ฉันชอบคืออะไร พูดถึงอาหารก็ต้องเป็นอาหารนะ อาหาร อาหารกับขนมต่างกันนะ
เก่ง
อ่ะฟังนะอาหารคืออะไร
แล้วก็อาหารกับผลไม้ต่างกัน
อาหาร อาหารก็คือที่เราต้องกินเป็นมื้อหลักอะฟังนะ Milk watermelon chicken
เก่ง
lollipop คิดว่าอันไหนคืออาหารที่ทำให้เราอิ่มอะ Milk
อันไหนที่เป็นผลไม้ก็ไม่ใช่อาหารเพราะมันเป็นผลไม้
watermelon chicken lollipop lollipop ก็คือลูกอมไม้ไม้แท่งนะคะ อ่า คิดว่าอันไหนที่ทำให้เราเป็นเรียกว่าอาหารที่ฉันชอบ แล้วก็
เฮลตี้
แล้วก็ทำให้อิ่มด้วยเนาะอ่ะ
เฮลตี้
เลือกค่ะ ต่อไปสิบเก้า eat healthy food สอนไปแล้ว healthy food คืออาหารที่มีประโยชน์ water pizza cereal orange อาหารนะ พูดถึงอาหารก่อนนะ
มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์ healthy food นะคะ เลือกมาหนึ่งอย่าง
ไม่ใช่อันที่
มันก็มีประโยชน์รสน้ำก็มีประโยชน์
เอา R R R เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ unhealthy food ดีกว่าอะข้อนี้แก้เป็นอ่ะหนูเขียน U N เพิ่ม unhealthy food
ยู เอ็น ตรงไหนข้างหน้าเหรอครับ
นี่ไง เขียนข้างหน้า เขียนเขียนเหาะไว้ข้างบนก็ได้ U N อ่ะ อาหารไหนที่ไม่มีประโยชน์ อ่ะ
ก็
water pizza cereal orange อันนี้ง่ายขึ้นไหมเลือกง่ายขึ้น
ว่าอยู่ทำไมมันแปลก
ไม่ค่ะเพราะมีอยู่แค่อันเดียว
เออ ไม่มีประโยชน์นะ เติม U N ให้ครูฝ้ายด้วย
เอาเติมมา
ๆแล้วนะครับ เติมข้างบน
เติมด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อยี่สิบ What's wrong with you เกิดอะไรขึ้นนะคะ กับคุณปวดท้อง
I have
ไม่ต้องตื่นด้วยอ่ะ
a stomachache
stomachache เซอะเซอะเทอะเทอะหาคำว่า stomachache ตัวหลังดูสิเซอะเซอะเทอะเทอะเซอะขึ้นต้นด้วยเซอะอะ
จะเป็นคำยาว
เซอะเซอะ
ตามะ
stomach
เอท
จะลงท้ายด้วย A C H E ใช่ไหม ache แปลว่าการเจ็บปวดนะคะ
อ๋อสตามัทเอท
stomach ache คือปวดท้องสอนไปแล้วนะ
ได้เลยเนี่ยครูอันข้างหลังผมทำได้เลย
ทุกเนี่ย เออ stomach ache ดูตัวหลังค่ะเซเซ stomach ache นะคะ ข้อยี่สิบผ่านไปแล้ว ใครเสร็จยี่สิบแล้ว กดสองศูนย์หนึ่งสอง
เสร็จแล้วแต่ผมยังไม่ได้สั่ง
คนละสามคน
สี่
สี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคนแปดคนครบค่ะ
หกเจ็ด แปดแปดแล้วค่ะ
อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ item ข้อยี่สิบเอ็ดนะคะ thirty-one to thirty ถึงสาม
ทู เอท
Look at the picture อันนี้ง่ายมาก easy ให้เอาคำที่หนึ่งหรือคำที่สองเอาไปเติมในกรอบนี้ สมมุติว่าครูฝ้ายเลือกคำที่หนึ่งใช่ไหมครูฝ้ายก็เขียน
โอ้โห
toothache แบบนี้เขียนในกรอบนะ อย่าเขียนตามครูฝ้ายนะ เขียนในกรอบนะครูฝ้ายใส่กรอบไม่ได้ หนูก็เอาไปเขียนในกรอบใส่ลูกน้ำไหม ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำให้เอาคำศัพท์สีดำๆมาเอาไปเติมอย่างเดียวเข้าใจยัง
ทู
จะเอาคำที่หนึ่งหรือคำที่สองก็แล้วแต่เธอ ข้อที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดอันนี้คืออาการปวดฟัน ปวดฟันคืออะไรระหว่าง toothache หรือ headache Toothache หรือ headache เอาไปเขียนค่ะ เอาอันไหนหนูเลือกอันเดียวไปเขียนไม่ต้องใส่ลูกน้ำไม่ต้องใส่วงเล็บ
เฮ้ย ประกาศอะไรนะ
เอาไปเขียนค่ะ
ท้อง
เขียนหรือยัง
เห็นแล้วครับ
อ่ะ ภาพที่ยี่สิบสองปวดหัว ปวดหัวเลือกไปเขียนเหมือนเดิม เอาคำที่หนึ่ง toothache หรือ headache ปวดหัว หนึ่ง toothache สอง headache เอาไปเขียน
ผมทำเกินแล้วครับ
บอกแล้วจะลงท้ายด้วย ache หมดแหละอาการเจ็บปวดอะแต่เราจะต้องมาดูไงอวัยวะอะไร head shoulder knee and toe knee and toe ใช่ไหมปวดขาก็ leg ache อย่างเงี้ยปวดหัวก็อะไร ปวดฟันก็อะไร ปวดท้อง stomach เห็นไหมเคยเรียนแล้วตอนป สี่ อะ
อำมาตย์เอ้ย
อ่ะข้อที่สาม stomach ache นะคะ ปวดท้องอันไหน หรือ ear ache หนูเลือกมา ปวดท้องนะคะ stomach ache หรือ ear ache เลือกมาหนึ่งอันเอาไปเขียนในกรอบ
ดูเอ็กซ์จ่าย ทำไมไม่มีคำว่า
ดูเขียนดีๆให้รอบคอบนะคะ นักเรียนถ้าไม่รอบคอบผิดนะ อ่ะพร้อมนะ ข้อยี่สิบสี่เจ็บคอเรียนต้องการน้ำอุ่นหรือเจ็บคอคำนี้มันคือคำเดียวกันแต่นักเรียนต้องเขียนเว้นวรรคหน่อยนะคือคำเดียวกันแต่มันต้องเว้นวรรค คำแรกอ่านว่า sore throat sore throat คำที่สองโค โค ลองเลือกดูนี่
โอเป็นไข้นะ
จำได้ไหมเคยสอนไปแล้วเพิ่งสอนไปเองนี่คำที่หนึ่ง sore throat สอง โคภาพนี้คือภาพเจ็บคอนะ
แต่บอกว่าเป็นไข้นะเป็นไข้ไม่ใช่
sore throat cold เป็นไข้คือพวกต้องต้องมีน้ำมูกไหลใช่ไหมเป็นไข้หวัด sore throat หรือเอา cold ถ้าใครเอาคำแรกต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องนะมันคือคำเดียวกันนะคะแต่มันแค่เว้นวรรคกันเฉยๆ ต่อไปข้อยี่สิบห้า
เอ็กซ์
โอ้ยออกออกกำลังกาย exercise ใช่ไหมข้อไหนเนี่ยอันนี้หรืออันนี้ A A exercise ข้อไหน อันแรกหรืออันที่สอง exercise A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  เขียนให้ครบนะลูกน้ำไม่ต้องเอามานะเอาแต่คำศัพท์มานะ
เขียนว่ายี่สิบห้าใช่ไหมครับครู
อ่าเขียนว่ายี่ห้าเหมือนเดิมเนี่ยจะนับแปดนะคะเพราะมีแปดคนหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก หกละ
เอ็กซ์ไซส์
นักเรียนเขียนให้เสร็จก่อนใจเย็นๆกูฝ้ายเจ็ด แปดแปดแล้วเนาะโอเคค่ะ ต่อไปมายี่สิบหกโอ้เกี่ยวกับไอ้นั่นเนาะอาชีพแล้วก็
ให้
สถานที่
ให้เขียนครับผมให้เขียนในช่องว่าง
ใช่ เขียนในช่องว่างตรงนี้เลย เข้าใจยัง เอาคำในวงเล็บมาเติมในช่องว่างเหมือนเดิมอ่ะ เข้าใจยัง
ครับใช่ค่ะ
สมมุติว่าครูฝ้ายเติม car ครูฝ้ายก็เขียน C A R อย่างเงี้ย เข้าใจยัง เอามาเติมในเส้นปะเลยอ่ะ เอามาเติมในเส้นเลยอ่ะ
เราดูตามตามภาพ
เออดูตามภาพ
เข้าใจ
อ่า ภาพที่หนึ่ง The pilot fly อ่ะ อ่า pilot คืออะไรนะ
บิน
เออ นักบินน่ะเขาบินขับเครื่องบินโดยใช้อะไร ระหว่าง plane หรือ car เลือกอันใดอันหนึ่งเอาไปเขียนค่ะ plane หรือ car เลือกอันใดอันหนึ่งค่ะ เอาไปเขียน เขียนยัง เขียนนะคะ ข้อข้อที่เจ็ดเทียบคำค่ะ The shop assistant พนักงานขายของ work in a เลือกคำในวงเล็บเขียนตัวพิมพ์เล็กนะ อย่าไปถูกหลอกดูบนหลังคา มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ เทียบคำค่ะ เอาอันหนึ่งหรืออันสองคะเขาพนักงานขายของก็ต้องขายของในร้านใช่ไหมคะ
พิมพ์เล็กใช่ไหมครับผม
ร้านค้าหาสิ ร้านค้าออกเสียงว่า shop ใช่ไหม หา shop ดิ เอาไปเขียนเอาตัวพิมพ์เล็กนะจ๊ะทุกคนอย่าโดนหลอกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะยี่แปดนะคะยี่แปด The taxi driver อ่าเทียบคำได้เลยเนาะ drive drive the taxi driver drive ก็คือขับ คนขับแท็กซี่ขับอะไรอ่ะ เทียบคำเอาอันที่หนึ่งหรืออันที่สองหนูเทียบคำเลยง่ายมากพอยี่แปดต้องรู้จักการสังเกตนะนักเรียนอย่ามั่ว ถ้ามั่วศูนย์แต่ถ้าเทียบคำมีโอกาสถูกห้าสิบห้าสิบถูกปะ
หรือบางคนก็ไม่มั่วแต่ทำเป็น
อ่า บางคนแบบโอ้ยจำคำนี้ได้แม่นเพราะครูสอนไปสิบรอบแล้ว เออ โอกาสถูกยิ่งเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเผื่อมันเขียนผิดไง อ่ะ ต่อไปยี่สิบเก้า The reporter work at a นักข่าวทำงานที่ไหนอ่ะ อันแรก หรืออันที่สอง เออ มีคนพูดไปแล้ว ที วี station อู้ขึ้นต้นก็รู้ละ ขึ้นต้นรู้เลย นะ พูดตรงตัวเลยอ่ะ ที วี station อ่ะ อันนี้เว้นวรรคนะจ๊ะคำนี้เสร็จแล้วก็เว้นวรรคคำนี้มันคือคำเดียวกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เว้นวรรคเออ แล้วข้อสุดท้ายโอ้ยอย่าเอาในรูปมาเขียนเด้อ มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ เทียบคำได้เลยเทียบคำ
เทียบคำ
The post police officer work at a police อ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานที่ไหนเทียบคำมันคือคำเดียวกันแต่มันเว้นวรรคนะคะคำที่หนึ่งหรือคำที่สองอะดูดีๆนะ เอาคำไหนใครเสร็จแล้วกดสามสิบแล้วถ่ายรูปส่งเข้าไลน์ส่วนตัวค่ะ
โอ้ยไม่ทัน
คนแรกอะนะ
ส่งเข้าไลน์ส่วนตัวครูฝ้ายเลย
ครับ
ผมผม
แต่กูมาทำเสร็จตั้งนานแล้ว
เขียนไม่ทันครูเลื่อนแป๊บผมก่อนครู
อ่าอ่าทำไมมันไม่มีในกระดาษมันหรือไงเนี่ยฮะ
เออในกระดาษก็มีนะ
เออ เออมันหนาว
แต่ผมหายไปไหนก็ไม่รู้ครู
อะไร มันอยู่ในโอ้ยมันอยู่ในกระดาษเธอไงแผ่นที่สี่ไงชนะ
ข้อสอบข้อสามสิบนะมีข้อสามสิบยี่สิบเก้าก็มี
โฟกัสเปิดเปิดกล้องแล้วเปิดเอาหน้าปกให้มันดูดิใบไหน
ใบนี้
งงอะไรน่ะ
ใบนี้
เนี่ยไม่ใช่เปิดหน้าปกหน้าปกอะโฟกัส
อ๋อหน้าปกก็อันนี้ไง
เลยยังชนะหน้าปกอันนี้มันอยู่ข้างหลังไง
อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
หน้าหลังอ่ะ
อ๋อ
เอาเอาไปลอกเลยค่ะลอกของตัวเองให้เสร็จ
แล้วมึงทำอะไรมึงทำมาไหนนะมาทำมาไหน
โอเค
มันไปจดใส่สมุดแล้วนะไม่ทันข้อไหนก็ให้ครูพูดอีกรอบเปล่า
แน่เลยอ่ะ ทันทันทุกข้อครับ
ทุกข้อแต่หนูจดไว้อยู่เหรอ
ใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะย้ายไปเรียนอีกสไลด์หนึ่งนะคะ แป๊บนึงค่ะ